สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ ตามที่สัญญากันไว้เลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านะครับ หากใครนะครับยังไม่ชมคลิปก่อนก่อนหน้านะครับ ย้อนกลับไปชมคลิปก่อนหน้าก่อนจะได้เข้าใจตรงกันและก็ไปเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการอธิบายระบบ Inverter Hybrid ว่าด้านในนะครับ หลักการทำงานมันเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเขียนเป็นลักษณะของไดอะแกรมการทำงานนะครับ หลักๆแล้ว Inverter Hybrid มันก็เหมือนรวมระบบทุกอย่างที่กล่าวไปเมื่อวานนี้นะครับ คลิปก่อนหน้านะ ที่บอกว่ามันมี ชาจเจอร์ มีอ่า Inverter อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะรวมเข้าไปในตัวเดียว ก็จะกลายเป็น Hybrid Off Grid Inverter นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการอธิบาย Hybrid ตระกูลหม้อแปลงนะครับ ตระกูล low volt ทั้งหลายนะครับ ยังไม่ใช่ Hybrid High Volt Hybrid High Volt จะเป็นคลิปต่อไปเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ Hybrid Inverter มันก็จะมีระบบชาร์จนะครับ มีระบบสลับไฟ มีชุดแปลงไฟ Inverter ให้เราได้ใช้งานนะครับ อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ก็คือตัว Inverter Hybrid นะครับ อ่า สิ่งที่เราจะต่อเข้า Inverter Hybrid ก็จะมีนะครับ ซอสที่หนึ่งก็คือนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ปากกานะครับหนึ่งนะครับ เอ ซี การไฟฟ้า สอง นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ สาม นะครับ แบตเตอรี่ เห็นไหมนะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าเครื่องไฮบริดเนี่ย ก็คือว่ามันจะมี input ได้หลายทางนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม นะครับ สาม input เนี่ยนะครับ เข้าไปในเครื่องตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ส่งออกนะครับ ส่งออกมาเป็นหนึ่งทางนะครับ เข้าสามนะครับ เข้าสาม ออกหนึ่ง นั่นเองนะครับ ทีนี้มาเจาะลึกกันนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยระบบชาร์จนะครับ อ่า ชุดแปลงไฟ Inverter แล้วก็ระบบสลับไฟ ชุด อ่า เอ็ม พี พี ที ชาร์จตรงนี้นะครับ รับพลังงานที่มาจากแผงฟืบเข้ามานะครับ แล้วก็ output ออกมานี่นะครับ มันก็จะขนานเข้ากันกับแบตเตอรี่ที่มาจากด้านล่างนะครับ แล้วก็เข้าสู่วงจร Inverter นะครับ จากนั้นนะครับ ในตอนที่เราใช้งานเนี่ยนะครับ พลังงานที่มาจากแผงผ่าน เอ็ม พี พี ที มาแล้วขนานกับแบตนะครับ อ่า มันจะไปจ่ายโหลดก่อนนะครับ ผ่าน Inverter ขึ้นไป output นะครับ ไปจ่ายโหลดซะก่อน จาก อ่า สมมุติว่าจ่ายโหลดแล้วยังเหลือพลังงานนะครับ พลังงานมาจากแผงเยอะ จ่ายโหลดแล้วยังเหลือ มันก็ถึงจะชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ เพื่อเก็บพลังงานไว้นั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการของไฮบริดนะครับ เมื่อสมมุติว่านะครับ แผงมาเนี่ยพันวัตต์นะครับ เราใช้โหลด ห้าร้อย วัตต์ ก็เหลือชาร์จลงแบต ห้าร้อย วัตต์นะครับ แต่แผงมา หนึ่งพัน วัตต์ เราใช้ สองพัน วัตต์ แผงก็รับหน้าที่จ่ายไป หนึ่งพัน วัตต์ แล้วก็ดึงแบตเข้าไปร่วมอีก หนึ่งพัน วัตต์ รวมเป็นโหลดที่เราใช้ สองพัน วัตต์ นั่นเอง โดยการผสมประสานกันแบบเรียลไทม์นะครับ อ่า ถ้าฝั่งแบตนะ เราตั้งไว้ฝั่งแบตมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า ย้ำกันอีกที อ่า ทวนกันอีกทีนะครับ ในสถานะตอนกลางวันนะครับถ้าแผงผลิตพลังงานได้นะครับมันก็จะผ่าน เอ็ม พี พี ที ชาร์จเข้ามาร่วมกับ แบตนะครับมันขนานกันอยู่นะครับเห็นลายตรงนี้ไหมมันขนานกันอยู่แล้วไฟเส้นนี้ก็ขนานกันไปเข้า Inverter ด้วยเข้าระบบ Inverter นะครับระบบ Inverter ก็แปลงไฟเป็นสองร้อยยี่สิบผ่านมา เอ ที เอส ตอนนี้ เอ ที เอส ยังเลือกมาสลับมาฝั่งนี้อยู่เลือกดึงจากแบตนั่นเองนะครับเมื่อเลือกมาฝั่งนี้มันก็จะดึงพลังงานจากแบตส่งออกไป output นั่นเองนะครับอ่าจนกว่านะครับ จนกว่าว่านะครับแบตสมมุติว่า ตอนกลางวันนะครับแผงกับแบตร่วมกันจ่ายโหลดจ่ายได้แต่ตอนกลางคืนนะครับตกเย็นมาแผงพลังงานไม่มีแล้ว เอ็ม พี พี ที ผลิตพลังงานไม่ได้แล้วมันก็จะดึงจากแบตแบบล้วนๆเลยนะครับดึงจากแบตไปจ่ายโหลดแบบล้วนๆนะครับดึงไปจ่ายจนกว่าพลังงานที่เราเก็บไว้ในแบตเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับลดลงเรื่อยๆเมื่อลดลงจนถึงระดับต่ำแล้วนะครับระบบนะครับในเครื่องเนี่ยมันจะประมวลผลเองว่าเราตั้งแรงดันต่ำตัดไว้ที่เท่าไหร่เมื่อแรงดันถึงระดับต่ำตัดแล้ว เอ ที เอส จุดนี้นะครับจากเดิมที่มันดึงผ่านมาฝั่งนี้เห็นไหมมันดึงจากแบตไปอยู่นะครับมันก็จะสลับ ฟืบ นะครับ จากเดิมอขออภัยนะครับจากเดิมดึงจากตรงนี้นะครับมันก็จะไปดึงจากตรงนี้แทนเห็นไหม จะสลับไปดึงจากตรงนี้ตรงนี้ก็คือ เอ ซี การไฟฟ้าเห็นไหม นี่นะครับไฟหลวงนะมาจากการไฟฟ้าฟื้บผ่าน เอ ที เอส ต่อปึ้งบายพาสออก output เลยเห็นไหมอันนี้คือระบบไฮบริดนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับจากนั้นเมื่อมันบายพาสแล้วไฟ เอ ซี ส่วนหนึ่งที่มาจากการไฟฟ้าก็ย้อนกลับมาเข้าบอร์ด Inverter ก็ย้อนเลี้ยงออกมานะครับชาร์จแบตชาร์จลงแบตได้ด้วยอีกต่างหากนะครับอ่านอกจากจะดึงขึ้นไปใช้แล้วมันก็ชาร์จลงได้ด้วยโดยดึง เอ ซี เข้ามาชาร์จนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับเราว่าจะตั้งให้มันชาร์จไหมหรือชาร์จมากน้อยแค่ไหนนะครับถึงตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะครับแผงนะครับแผงโซลาร์เซลล์เริ่มผลิตพลังงานได้นะครับเริ่มชาร์จลงแบตนะครับจากเดิมนะครับแบตเหลืออยู่ประมาณเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะครับสมมุติว่าแบตเหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เอส bypass ไปเลือก เอ ซี ใช้งานนะครับสมมุติว่าตอนเช้ามานะครับถูกชาร์จขึ้นนะครับจาก ยี่สิบ กลายเป็น สามสิบ เปอร์เซ็นต์ หรือตามที่เราตั้งไว้จาก เอ ที เอส ตรงนี้นะครับมันเลือก เอ ซี อยู่มันก็จะสลับกลับมาเองอัตโนมัติมาเลือกฝั่งเดิมอัตโนมัตินั่นเองนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มีการชาร์จพลังงานขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละนะครับจะเป็นคำนิยามของระบบไฮบริดก็คือว่ามันจะสลับกลับไปกลับมาโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับแบตอ่อนมันก็สลับไปดึง เอ ซี bypass มาใช้แบตมีแบตเต็มมันก็กลับมาใช้แบตนั่นเองนะครับอันนี้คือเครื่องไฮบริดนะครับหรือนะครับยังสามารถตั้งให้มันเป็นลักษณะที่ว่า ดึง เอ ซี มาใช้ก่อนนะครับ สมมุติว่าแบตเราเนี่ยสำรองไว้เฉยๆ มีความจุไม่มากนะครับ ดึง เอ ซี มาใช้ก่อนนะครับ ดึง เอ ซี มาใช้ก่อน แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยต่อไว้เพียงแค่ว่าชาร์จแบตแค่นั้นเองนะครับไฮบริดนะครับ ไฮบริดตระกูลเนี่ยนะครับ ตระกูลหม้อแปลงเนี่ยนะครับ ถ้าเราตั้งในโหมดของ เอ ซี เนี่ยแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตพลังงานได้ มันจะชาร์จอย่างเดียวนะ มันไม่ได้มาร่วมจ่ายตรงนี้นะครับ ถ้าเราตั้ง เอ ซี bypass เนี่ยไฟหลวงมาเท่าไหร่ มันก็ยิงตรงออกไปเลย ตรงๆคำว่า bypass นะครับ มาเท่าไหร่ ยิงตรงออกไปไม่ได้มีส่วนช่วยนะครับ แล้วก็ไฟที่มาจากแผงเนี่ย เอ็ม พี พี ที นะครับ มันเข้ามาเนี่ยมันลงแบตนะครับ แล้วก็ไปที่ Inverter แต่ Inverter ส่งไปเห็นไหม มันไม่ได้ถูกเลือกนะครับ เห็นไหม มันมาสุดอยู่แค่นี้ เพราะว่าเราเลือกฝั่ง เอ ซี ไว้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไฮบริดตระกูลหม้อแปลงนะครับ ถ้าเราใช้งานในโหมด เอ ซี อ่า เอ ซี เป็นหลักเนี่ย หรือว่าดึงไฟหลวงมาก่อนเนี่ย ในตอนกลางวันแผงโซลาร์เซลล์มีหน้าที่ชาร์จอย่างเดียว ไม่ได้มาร่วมจ่ายนะครับ นะ ไม่ได้มาร่วมจ่ายนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราตั้งโหมด เอ ซี เป็นหลัก เกิดอยู่ดีๆนะครับ ไฟการไฟฟ้าดับนะครับ ปึ้งนะครับ การไฟฟ้าไม่มาแล้ว เอ ที เอส ที่อยู่ในเครื่องตรงนี้ นะครับ มันจะสลับกลับมาเลือกฝั่งแบตโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือการใช้งานเป็นเหมือนลักษณะ ยู พี เอส นั่นเองนะครับนะมันก็จะสลับกลับมาอัตโนมัติ สลับกลับไปอัตโนมัติตามแต่ที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับ ถ้าต่อระบบดีๆ เครื่องไฮบริดเนี่ยจะไม่ดับเลยนะครับ มันจะทำงาน auto ตลอดนะครับ ไม่ว่าแบตจะอ่อน แบตจะมีการไฟฟ้าจะมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เครื่องไฮบริดมันจะ detect auto ของมันเองนะครับ สมมุติว่าถึงแม้เราเลือกฝั่งแบตไว้ แต่แบตอ่อนมันก็จะ auto กลับไปเลือก เอ ซี bypass มาใช้อยู่ดีนะครับ ในกรณีที่การไฟฟ้ามานะ แต่ถ้า ไฟฟ้าดับอยู่แล้วแบตเกิดอ่อนนะครับ Inverter ตรวจสอบแล้วไม่เจอ เอ ซี การไฟฟ้ามา Inverter จะสั่งตัด output หรือว่าสั่งหยุดการทำงานนั่นเองนะครับ นี่ไม่ทำงานเลยนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไฮบริดตระกูลหม้อแปลงนะครับไฮบริดตระกูลหม้อแปลงหรือว่า low volt พวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่ต่อแบตเตอรี่นะครับ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ เนื่องจากว่านะครับ ระบบทุกอย่างเนี่ยนะครับ มันจะ control ด้วยตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ก็คือ เอ็ม ซี ยู นะครับ ระบบระบบประมวลผลกลางตรงนี้นะครับ มันจะใช้ไฟเลี้ยงหลักมาจากแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต่อแบตเข้านะครับ มันจะไม่ทำงาน เครื่องจะไม่ทำงานเลย ต่อให้เราต่อแผงต่อ เอ ซี เข้าก็ตามนะครับ เครื่องไฮบริดหม้อแปลงจะไม่ทำงานจนกว่าจะเจอแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นใครบอกว่าเครื่องไฮบริดหม้อแปลงไม่ใช้แบตได้ไหมไม่ได้นะครับ ไฮบริดหม้อแปลงจะต้องมีแบตนะครับ มีเท่าไหร่ก็ได้ขอให้มี ยี่สิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์ ห้าสิบ แอมป์ก็ได้ขอให้มีก่อนนะครับ มีแบตมาเลี้ยงระบบไว้เพื่อให้ ระบบมันเปิดใช้งานได้นั่นเองนะครับอ่าอันนี้เป็นระบบ hybrid off grid ที่เป็นหม้อแปลงตระกูลหม้อแปลง toroid หรือว่าตระกูล low volt ทั้งหลายแหล่นะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับในส่วนของไฮบริดที่เป็นตระกูล high volt นะครับ hybrid switching ตระกูลฟ้าขาว SOROTEC ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ ห้าพัน วัตต์อะไรพวกนั้นนะครับผมจะมาทำให้ชมในคลิปต่อไปนะครับถัดๆไปเรื่อยๆนะครับอู่มันมีอีกมากมายหลายระบบไม่ว่าจะเป็นไฮบริด off grid ระบบ high volt ระบบ switching หรือว่าระบบ on off grid เอ่ยแล้วก็บอร์ด high volt ที่เล่นกันมันคืออะไรมันเป็นยังไงนะครับบอร์ด high volt เนี่ยมันใช้งานยังไงเดี๋ยวผมจะทำทยอยทำลงทีละคลิปทีละคลิปให้ชมกันนะครับถ้าพูดในคลิปเดียวมันอาจจะเนื้อหามันเยอะไปอาจจะมีอาอาจจะตกหล่นได้นะครับแล้วก็คนอาจจะฟังไม่จบนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับตกหล่นตรงไหนยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขาดตรงไหนก็ตกหล่นตรงไหนก็ช่วยกันเสริมใต้คอมเมนต์ได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะครับมีอะไรก็เสริมไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยว hybrid high volt เจอกันในตอนต่อไปขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยทั้งสองแพลตฟอร์มทั้ง YouTube และ Facebook Fanpage เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ